ชุดนี้จะเป็นชุดหลักๆที่ผมสะสมเลยนะครับแต่จะขาดไปอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบก็คือรุ่นสามรอบนะครับ อ่าผมก็จะมีอยู่ตอนนี้เป็นเหรียญสี่รอบแล้วก็เป็นเหรียญ กองทัพภาคที่สามจัดสร้างแบบนี้ก็คือผมก็ชอบนะแต่เหรียญนี้ที่ผมชอบมากเพราะว่าก็คือ พระพระพุทธชินราชเนี่ยสวยคมชัดเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็นี่เป็นเหรียญทรงผนวดของรัชกาลที่เก้าปีลึกๆนี่ผมจะชอบสะสมนะครับแล้วก็เนื้อหลักๆอย่างเนื้อปากกาแบบนี้คือสวยงามนะครับเพื่อนๆ คือสวยงามเดี๋ยวมาตีกล้องดูชัดๆนะครับ ว่าพระพุทธชินราชที่ผมพูดถึงเนี่ยสวยคมชัดขนาดไหนนะเพื่อนๆ ปั๊บ เห็นไหมครับ นี่พระพักเต็มปึ๊กเลยนะครับเพื่อนๆคมชัด ทุกกระเบียดนิ้วผิวนี่สวย นะครับพื้นเหรียญก็ตึงดีจริงๆนะครับเนี่ย ทั้งองค์พระองค์อะไรนี่มีความคมชัดมากตัวตัดจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆตัวตัดจะเป็นแบบตัดฉีกครึ่งใบนะครับเห็นไหม ตัดฉีกลงไปครึ่งใบนะครับ สวยนะครับผิวเดิมๆนะครับ ตาพปลด้านหลังก็คมชัดนี่นะครับกองทัพภาคที่สามจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นเหรียญปีลึกหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกครับรุ่นนี้ ให้สังเกตด้านข้างของขอบเนี่ยจะมีรอยลักษณะเป็นเส้นเส้นเส้นจากกรรมจากการปั๊มตัดนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ขอบเหรียญนี่จะมีรอยคีบแบบนี้เห็นไหมครับมากน้อยก็ต้องมีนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีบ้างนะครับ ด้านหน้าพระคมชัดลึกเม็ดพระศกคมเต็มชัดเห็นไหมครับ นี่ มาตรฐานเหรียญแท้สวยๆก็ต้องแบบนี้นะเพื่อนๆเหรียญสวยก็ต้อง เป็นธรรมดานะเพื่อนๆนะ เออมันก็จะมีการเช่าหาที่ค่อนข้างจะต่างจากเหรียญปกติเพราะว่าหนึ่งละความสวยงามของเหรียญนี่เป็นตัววัด ความนิยมนะครับ ส่วนเหรียญนี้คือผิวเต็มดีนะครับที่ผมชอบคือผิวเต็ม พื้นเหรียญผิวเต็มคมชัดมีมิติเห็นไหมครับ นี่ตามซอกต่างๆนี่รอยตัดคมๆนะ นี่ตัวตัดด้านข้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ตัวตัดด้านข้างพลิกมาด้านหลังนะครับตรงคำว่าพปลนะครับตรงนี้คือจุดสำคัญให้เพื่อนๆจดจำไว้ให้ดีนะครับ เหรียญเก๊มีมาแล้วนะครับผมจดจำลักษณะพื้นเหรียญเห็นไหมเส้นกระจายตรงขอบเหรียญด้านข้างเนี่ยรอยกลึงจากการปั๊มเนี่ยเห็นไหมครับ มีต้องมีตัวหนังสือจะมีลักษณะคม เป็นมิติอย่างนี้มีเส้นสายกระแสแรงปั๊มต่างๆคมลึกนะครับ นี่นะครับเหรียญสามรอบเอ้ยเหรียญสี่รอบแต่ผมยังตามหาเหรียญสามรอบสวยๆอยู่เดี๋ยวก่อน นะครับยังไม่มีมาอันนี้ก็เป็นทีเด็ดเลยนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าผลิตน้อยนะครับ นี่คมชัดทุกมิติจมูกเต็มเห็นไหมครับเพื่อนๆเอียงนิดนึงนี่มองเห็นเป็นสันจมูกเลยเห็นไหมครับคมเลยนะ เออนี่สุดยอดไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้ผิวเดิมๆนะครับริ้วจีวรต่างๆคมลึกมีมิติ นิ้วมือนี่ คมชัดเลยนะครับให้สังเกตตรงนิ้วมือของท่านนะครับจะเป็นแบบ ทับกันนะครับผมเห็นไหมจะทับซ้อนกันอย่างชัดเจนนะครับจะไม่ลื่น ตามตามกันไปนะครับเพื่อนๆนี่กระแสเหรียญคมๆต้องมีส่องไปยังไงต้องเจอนะครับเพื่อนๆเนื้อปากกานี่ นี่นะครับสุดยอดนี่ก็คือสุดยอดของผมอีกหนึ่งเหรียญรวมแล้วชุดนี้ถ้าเกิดว่า มีโอกาสได้หากรอบสวยๆมาใส่เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะ อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วผมมีผมมีผมมีอยู่อยู่เหรียญหนึ่งแล้วแหละที่ผม เลี่ยมกรอบไว้อ่าเลี่ยมกรอบไว้แล้วนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญสี่รอบนะครับเพื่อนๆบล็อกวงเดือนล่างหนึ่งเส้นคมๆอันนี้ผมก็มีแล้วไม่มีไว้ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวจะพยายามหาเลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยๆเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินทีละชิ้นนะครับอ่านี่ นะครับผมใครที่ชอบสายนี้ชอบสะสะสมเหมือนผมนี่ก็ลองดูนะครับ